เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับผม สวัสดีตอนแลงเนี่ย ฟ้าร้องเปรี้ยงป้างครับผม มาพ้อบักไม้บักไหลครับผม นี่ บักกาแฟครับ บักกาแฟ คือจะบักกาแฟเลยครับนี่ อยู่ในดงในป่าครับผม นี่เขาเอิ้นบักอิหยังบ่จักครับผม แต่เพราะว่ามันคือกาแฟก็เลยฝากถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องครับ นี่ ถ่ายมาฝากตอนฟ้าร้องเปรี้ยงป้าง เอ้ย เป็นตาย้าน เป็นตาย้านครับผม <laughs> วงที่ละเสียงฟ้า <laughs> ฟ้าครับ เปิดอาลาดครับผม อุ้ย เสียงฟ้าเพิ่นนอนนอนเนาะ เสียงฟ้าร้องครับผมนี่ ผมพ้อวันนี้ผมมาดงมาป่านะครับ ผมไปเก็บบรรยากาศในดงในป่าไปเบิ่งครับนี่ นี่มันจะเป็นผลไม้ผลหมากรากไม้กินได้บ่กินได้ผมก็บ่จัก แต่ว่ามันสวยงามครับ ผลไม้หลากสีครับผมนาน โอ้ย เสียงฟ้าร้องครับ <laughs> ป่าผมเนี่ยดีกว่าครับ เปิดอาลาดนะครับนะ สวัสดีครับผม โอ้ย มาเลยครับ เสียงฟ้าครับ เสียงฟ้า เสียงฝน ฝนกำลังจะตกครับ พอดีผมเข้ามาในดงในป่านะครับ นี่ พ้อบักเม็กครับ โอ้ เป็นตาแซ่บครับ เลยถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งครับ นี่ ผักบักเม็กครับ ลูกเม็กครับ โน้ ขาวๆ นี่ครับ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ เสียงฟ้ากระดองเปรี้ยงปร้าง เปรี้ยงปร้าง ว้าย เป็นตาย้านครับผม <laughs> สวัสดีพี่เรียหัวครับ เมเฮียน เมเฮียนครับผม
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
สาม สอง หนึ่ง
สวัสดี สวีดัส สวัสดีครับผม สวัสดีวันทำงานนะผม นี่ครับผม <laughs> ว่าหันกลับไปดงไปป่าครับ ฟ้าร้องเปรี้ยงปร้างครับ ก็เลยฟ้าวกลับมาเฮียนครับ นี่ครับ ได้บักยางมาหน่อยนึงครับนี่ เอามาสู่แม่ยายเต้ครับ แม่ผมเองครับ แม่ละครศิษย์แสวงกินครับ นี่ครับ ได้ผักเม็กมากำนึงครับ นี่ เราว่าเรามักกินกระปุกครับผม นี่ โอ้ โอเคครับ อันม่อมแม่เพิ่นไปเอากาแฟครับ ผมจะกลับไปเอากาแฟจะเข้านำเนาะ โอเคครับผม โอ้ ครับ โอเคครับผมนะ ผมจะเอากาแฟให้เราครับ โอเคครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีหรูๆ สักหน่อยครับวันนี้ นี่ครับผม โดนๆ เทียนะครับนะ สิเห็นผมถ่ายภาพกับบรรยากาศหรูๆ ขนาดนี้นะครับเนาะ <laughs> โอ้ย ขอหรูจักมื้อนะครับนะ เห็นว่ากระได ออกตะดงตะปาอะไร นี่ครับผม บรรยากาศผมปิ้งปลาใหม่ๆ อีแม่ปิ้งปลาแล้วว่าปิ้งปลากินแซ่บๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ ครับ โอ้ย คือเดือนเนาะ ตอนแลงสิบ่ลงคนลงเหมือนสอดครับ ยอดวิวมันต้องพุ่งครับผม ตอนแลงไม่พุ่งเลย <laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับผม